สวัสดีครับผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาพี่น้องมาชม รถสิบล้อดำสองเพลาอีซูซุเดก้านะครับสามร้อยยี่สิบแรงนะครับผม ปีห้าศูนย์นะครับสภาพพร้อมใช้ นะครับรถสวยๆเลยครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับผม คันนี้สภาพดีมากนะครับกระบะดำสามมิตรนะครับผม กระบะสวยครับกระบะดี เครื่องดีคัสซีดีนะครับ ยางดีครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ภายในสวย มีระบบลากพ่วงนะครับ ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามเลยครับผม ศูนย์ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับเข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั๊มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผมลูกค้าที่เครดิตดีนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้สูงนะครับใช้เงินดาวน์น้อยนะครับ มีระบบลากพ่วงนะครับกระบะสวยกระบะดีนะครับ พื้นดีครับ แท็กซี่สวยครับ ยางดีครับ รถสวยเลยครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ ครับเดิมๆเลยครับคันนี้ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ